สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับ Elle อีกแล้วนะคะ กับ Elle จาก Perfect Homes วันนี้ Elle มาโชว์คอนโดให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ชื่อคอนโดปันนาค่ะ ตั้งอยู่ที่ถนนนิมมานเหมินซอย หก เลยนะคะ เป็นคอนโดที่หรูหรา คอนโดที่ใหม่ แล้วก็เป็นขนาดไซส์เท่าบ้านเลยค่ะ ใหญ่มาก แล้วก็ข้างหลัง Elle นะคะ ก็จะเป็นวิวที่เห็นจากในห้องนะคะ ก็คือวิวสระว่ายน้ำ อ่าอยู่ด้านนั้นเลย ค่ะ มีผู้ชายอาบแดดอยู่ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องห้องนั่งเล่นกันค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะที่ Elle ยืนอยู่ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าห้องนั่งเล่นนี่มีขนาดใหญ่มาก ก็คือจะเป็น เก้าสิบ ตารางเมตรเลยนะคะ ส่วนแล้วก็ห้องนั่งเล่นก็จะเป็นมีโซฟานะคะ มีทีวี ข้างหลังของ Elle นี้ก็จะเป็นที่วางของนะคะ เพื่อประดับเนาะ แล้วก็ยังมีส่วนที่วางของชั้นวางของเยอะอยู่ค่ะ ดูนะคะเราจะมีแบบ พื้นที่เยอะมาก อ่าแล้วเราเดินมาตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็เป็นส่วนของห้องครัวแล้วนะคะ ห้องครัวของเราอ่าแล้วมีตู้เย็นอันใหญ่คือ มีเอ่อช่องแช่แข็งนะคะ แล้วก็ตู้เย็น ส่วนข้างหลัง Elle ก็คือสำหรับท่านผู้หญิงที่ชอบทำอาหารนะคะ ก็จะมีสองเตาสำหรับทำอาหารเนาะ แล้วก็มีเครื่องดูดควัน แล้วเราก็ยังมี มีไมโครเวฟนะคะ มีกาน้ำร้อน แล้วก็มีหม้อหุงข้าวนะคะ เรามาเช็คกันดูว่ามีอะไรบ้างอ่ามีซิงค์น้ำอยู่ตรงนี้อ่ะไมโครเวฟ แล้ว Elle ก็จะยังจะมีมีถ้วย มีช้อน มีแก้วให้ท่านผู้ชมด้วยนะคะ เปิดดูข้างล่างอ่ะมีหม้อ มีไหมีกระทะค่ะ คือท่านผู้ชมสามารถ เอาเฉพาะเสื้อผ้ามาแล้วก็เข้ามาอยู่ได้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะอาหารสำหรับสี่ท่านเนาะ แล้วก็ Elle ชอบมากที่สุดก็คือมีผนังสีแดงค่ะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ classy มากนะคะ อ่ะเดี๋ยวเดินมาดูที่ห้องครัว โอ้ไม่ใช่ ห้องนอน อ่ะห้องนอน ตรงนี้ Elle ก็มายืนอยู่ที่ในห้องนอนนะคะ เห็นได้ว่าห้องนอนใหญ่มากอาจก็จะมีเตียงสำหรับเออจะเป็นเตียงใหญ่นะคะไซส์ king size เนาะ อ่ะตรงนี้ก็จะมีทีวีอีกหนึ่งเครื่อง มีแอร์นะคะ รับรองว่าเย็นไปทั้งทั่วทั้งบ้านเราเลยค่ะ มีโต๊ะทำงาน แล้วตรงนี้อ่ะ สุดยอดมากค่ะ วิวสวยมากนะคะ เป็นวิวแบบเราเห็นสระว่ายน้ำเต็มๆเลยค่ะ ที่สระว่ายน้ำของเราก็จะมีซาวน่าด้วยนะคะอ่าแล้วก็มี ฟิตเนสที่ออกกำลังกายด้วยเนาะ ตรงนี้ ก็จะมีเรามีตู้เสื้อผ้าอยู่สองบานใหญ่ๆเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าไม่มีที่เก็บเสื้อผ้าเนาะเยอะเลย แล้วเรายังแถมอีกเซตของผ้าปูที่นอนให้ด้วยนี่แล้วก็เดินมาตรงนี้นะคะ เอ่อแอล นำเสนอห้องน้ำค่ะ ที่มี อ่างอาบน้ำนะคะ แล้วก็มีที่อาบน้ำ อยู่อันเดียวกัน แล้วก็ประตูนะคะจะทะลุเราสามารถเข้าไปในห้องน้ำเนี่ยเราสามารถทะลุเข้าไปในห้องนอนแล้วก็ทะลุออกมาจากห้องนั่งเล่นได้นะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ดูทั่วๆห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ Elle ก็หวังว่าทุกคนอาจจะชอบห้องที่ปันนานะคะ ถ้าทุกคนอยากจะมาดูห้องนะคะ ก็ติดต่อ Elle แล้วก็เพื่อนๆของ Elle จาก Perfect Homes ได้เลยอ่าและอย่าลืมนะคะ จบวิดีโอกดไลค์ให้ Elle ด้วย แล้วก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ให้ Elle ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกับ Elle ที่ปันนาค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ